สวัสดี
สวัสดีครับ ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ และเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ที่รักทุกท่านครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังทุกท่านและครอบครัว ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา พวกเราทุกคนได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ยึดมั่นหลักการของความถูกต้องดีงาม และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถในการขับเคลื่อนงานด้านปศุสัตว์มาอย่างต่อเนื่อง ทำให้กรมปศุสัตว์ของเราเป็นที่ยอมรับ เห็นได้จากการที่ได้รับรางวัลเลิศรัฐ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า รางวัล และได้รับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับ เอ จากสำนักงานปปช ปัจจุบันวงการปศุสัตว์มีความท้าทายเป็นอย่างมาก จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีประเทศใดสามารถหลีกเลี่ยงได้ อีกทั้งงานประเด็นอื่นๆ เช่นการปรับปรุงพันธุ์ให้ดี การเพิ่มผลผลิต การยกระดับความปลอดภัยทางอาหาร เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค การสร้างมูลค่าทางการตลาด ด้วยการเพิ่มการส่งออก ตลอดจนการควบคุมและกำจัดโรคระบาด ที่เป็นโรคแปลกถิ่น และโรคประจำถิ่น ที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับเกษตรกร ซึ่งลำพังผมแต่คนเดียว คงไม่สามารถดำเนินการได้ จึงต้องขอความร่วมมือร่วมใจของทุกท่านในการขับเคลื่อนงานในหน้าที่ โดยผมต้องขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่อดทน เสียสละทำงาน มีความตระหนักถึงความรับผิดชอบ และหน้าที่ของตนเอง จนกรมปศุสัตว์เป็นองค์กรที่เราเกิดความภาคภูมิใจ และเป็นที่ยอมรับจากเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ และประชาชนทั่วไป สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง คิดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ถูกต้องที่ควร ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ และมีพลังในการประกอบคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ปีใหม่เทินให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี วัน ปี ใหม่